สวัสดีครับอยู่กันกับเกม House of Legacy ฮะกลับมาเล่นให้หายคิดถึงซึ่งก็มีอัปเดตอยู่พอสมควรนะก็เลยมาลองดูกันสักหน่อยนะครับ มาถึงก็ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเลยนะครับแน่นอนครับยอมรับการแต่งตั้งสิฮะเป็นแม่ทัพประจำมณฑลขั้น 5เหมือนว่าพอมีค่าความสัมพันธ์ดีๆกับตระกูลอื่นนะก็ได้รับแต่งตั้งมีโอกาสที่จะได้รับแต่งตั้งขึ้นมาเองนะฮะตระกูลเราก็ยังคงเดิมนะครับส่วนพื้นที่กบฏมันก็จบคอนเทนต์แล้วฮะเรียกได้ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละแต่ก็มีอัปเดตขึ้นมาผมอยากมาดูว่ามันมีอะไรที่ช่วยให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของการสอบนะฮะมีการอัปเดตเข้ามาทำให้เห็นว่าจะมีการสอบเริ่มขึ้นในอีกกี่เดือนที่จะถึงนี้ฮะและเป็นการสอบอะไรบ้างก็มีข้อความชัดเจนอยู่ก็เป็นการอัปเดตที่ดีครับเพราะว่าการสอบหลังๆมันรอนานนะครับกว่าจะมาไม่ต้องเดากันละมีเวลาบอกแล้ว ส่วนอัปเดตต่อไปครับก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายครับก็คือเรือนข้างหรือว่าที่พักของคนรับใช้อะฮะปกติมันจะตันแค่5ตอนนี้ตันเป็น10แล้วนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถรับคนรับใช้ได้มากขึ้น ก็ดีขึ้นเลยเพราะปกติเนี่ยโอ้โหที่บ้านคนรับใช้เยอะกว่าบ้านเจ้านายเยอะมากๆมันแบบตอนหลังมันให้เต็มที่15ฮะแล้วบ้านที่อัปเกรดสุดครับมันต้องการ40คนนะฮะต้องการคนรับใช้40ซึ่งเยอะเวอร์อะมีความสะดวกสบายคือเนี่ยฮะอัปเกรดทั้งหมดอัปเดตมาตั้งแต่ patch ก่อนหน้านู้นเลยฮะอัปเดตมาสักพักแล้วแต่ตอนนี้ก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของการจ้างคนรับใช้เพิ่มเติมให้เรากดปุ๊บเต็มปั๊บทันทีนะครับอันนี้คืออัปเดตใหม่และก็จัดสรรคนรับใช้ฮะเข้าไปในบ้านทุกหลังได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอาเมาส์ไปนั่งจิ้มไล่ดูทีหลังแล้วเพิ่มทีหลังนะฮะก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายได้เยอะมากๆเลยรวมทั้งค่าใช้จ่ายครับตอนหลังนะฮะปกติก็คือต้องกดเข้าไปแล้วก็อัพเองแต่อันนี้ก็คือสามารถกดแล้วให้ทุกหลังเนี่ยไปสุดได้เลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ยเราจะเสียไหมทั้งพวกอาหารทั้งพวกเงินนะครับก็อาจจะเข้าไปกดทีหลังเหมือนปกติก็ได้นะหรือว่าถ้าใครแบบเหลือๆก็กดไปเลย ต่อไปครับก็บลูพินนะฮะเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ต้องสร้างบ้านเองแล้วเขามีบลูพินมาให้โหลดเลย <laughs> ค่อนข้างดีมากครับสำหรับใครแบบโอ้ขี้เกียจสร้างจังเลยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยครับโหลดมาปุ๊บก็ไปตกแต่งเพิ่มก็ได้ฮะถ้าอยากใส่อะไรเพิ่มเติมนะระบบเด่นๆที่อัพเข้ามาก็ประมาณนี้เลยครับอาจจะมีอีกเล็กๆน้อยๆอย่างพวกหมอที่อยู่ในบ้านก็ช่วยแบบให้เราเจ็บป่วยน้อยลงด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นอ่ะวันนี้ฮะจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรหยิบมาทำเป็นคอนเทนต์เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูวิถีชีวิตกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ป้าหมิงของเราก็ติดสถานะประดุจเทียนลมแล้วนะครับใกล้จะหมดอายุไขเช่นกัน ตามซุนอู่ไปซึ่งเธอก็62นะฮะช่วยเหลือเรามาได้เยอะจนกบฏหายไปหมดประเทศแล้วครับก็จะมีซุนอู่ฮะตอนนี้คือใกล้คืนสู่ผืนดินฮะก็จะเป็นสถานะที่มากกว่าประดุจเทียนลมนะครับก็อาจจะอยู่ได้อีกไม่กี่ปีเดี๋ยวลองดูกันนะครับวันนี้น่าจะมีคนแบบล้มหายตายจากไปกับเด็กๆก็น่าจะโตเดี๋ยวหาคู่ให้ดีกว่าใครยังไม่มีแฟนบ้างเอ่ย ฟานผงนะฮะโตเป็นสาวเลยครับหาคู่ครองให้ได้แล้วนะขึ้นสู่ปีที่ 45 นะฮะเร่งความเร็วขึ้นมามันไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับพอจบแล้วกบฏหมดแล้วมันคือหมดแล้วนะฮะได้แต่นั่งไล่ดูวิถีชีวิตเฉยๆครับผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไรเอามาลงอีก <laughs> มันก็จบเท่านั้นนะฮะรอแต่ดูอัปเดตว่าจะมีอะไรน่าสนใจอะ สนุกฮะตอนนี้ก็ยังคงใกล้คืนสู่ผืนดินนะครับอาจจะข้ามไปได้อยู่รอดไปได้อีกปีหนึ่งซึ่งของเราตัวหลักๆที่เป็นตัวที่เราสามารถควบคุมได้ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะฮะส่วนอู่นี้น่าจะเป็นรายแรกเลยซึ่งป้าหมิงก็อาจจะตามไปนะเพราะว่าเท่าที่เช็คดูก็จะมีอยู่แค่2คนที่ตอนนี้มีสถานะใกล้หมดอายุไขนะครับแต่ป้าหมิงเป็นภรรยานะครับของอี้เฟิงซึ่งเป็นตัวที่เราไม่สามารถควบคุมได้สักเท่าไหร่ไม่สามารถเอาไปเป็นทหารหรือว่าเป็นขุนนางได้ก็อาจจะไม่ได้มีป้ายโผล่ขึ้นมานะ ตระกูลซุนนะครับต้องสงสัยก่ออาชญากรรมให้ที่พักผู้กระทำผิดอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันหน่อยนะครับกำลังหาคู่ด้วยแหละเวลาหาคู่ผมชอบไปนี่แหละฮะตามอีเวนต์นี่แหละคือจะเจอแบบคนน่าสนใจลวนนี่ก็ไม่ไหวเลยฮะ59นะ <laughs> อ่ะโอเค ดูสินี่ไงผู้กระทำผิดให้ที่พักพิงอ่ะแฉซะเลยนะฮะติดลบไปก่อนส่วน ลูกๆหลานๆเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับเรามาแฉกันก่อนดีกว่าก็เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวให้ป้าหมิงเป็นคนแฉฮะกลยุทธ์เยอะแฉง่ายแล้วก็ติดลบไปถามว่ามีผลอะไรทำไมต้องแฉก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันเป็นระบบเกมให้แบบมีกดเฉยๆเราไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะฮะอาจจะไม่ต้องกดก็ได้อ่ะรู้สึกว่าจะมีคนที่น่าสนใจก็คือเป็นไอ้หนุ่มผู้รู้ฟ้าดินฮะก็ได้สายบัณฑิตนะครับสายแบบอักษรเพิ่มขึ้นมานะฮะ100เลยอักษรพรสวรรค์ก็57นะครับอ่ะสู่ขอก็ซะเลยไม่ใช่สิรับเข้าตระกูลนะครับถ้าสู่ขอนี่คือเราส่งลูกสาวให้เขานะพลาดกันมาเยอะแหละ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีตัวเล่นนะฮะเดี๋ยวให้ใครดี19ดีกว่านะครับอายุเท่าๆกันเดี๋ยวแก่ตัวไปหาลูกหาหลานยากไอ้แฟนอะหาได้อยู่แล้วนะฮะแต่มันจะมีลูกหรือเปล่า <laughs> เพราะประมาณ30นี่ก็เริ่มจะไม่ค่อยออกลูกให้แล้วนะฮะอ่ะโอเคสมรสสำเร็จนะครับนี่ติดโทษจำคุกไปโอ้โหนานเลยนะไว้มาดูกันต่อ ก็จะมีตระกูลจือนะครับโดนยึดครองที่ดินโดยตระกูลอื่นไม่ค่อยเห็นอีเวนต์นี่เหมือนกันเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยนะครับเผื่อได้แบบลูกสะใภ้ลูกเขยด้วย เหมือนจะมีดีๆเยอะอยู่เหมือนกันฮะบ้านนี้คนเยอะมากเลยและอายุก็ไม่ได้เยอะมากมายอ่ะมาเป้าหมายนี้ก่อนนะครับแจ้งความฮะเหมือนจะโดนตระกูลหมานะครับยึดครองที่ดินไปแล้วก็แจ้งความให้โดยใช้ ป้าหมิงนะครับรีบใช้ก่อนเธอจะหายไป <laughs> ใกล้แล้ว โอ้โหความรู้สึกดีขึ้นมา200เลยครับความสัมพันธคุณขึ้นมา5นะก็คือเราแจ้งความให้เขาครับแล้วก็ได้เจอคนที่ชื่อว่าซ่งเหยาเอ๋ออ่ะเดี๋ยวมาดูลูกสาวลูกชายกันดีกว่าแต่ว่าเมื่อกี้200เลยเหรอมันไม่สูงสุดแค่100เหรอฮะ คนไหนนะ อ่ะคนนี้ก็100นะครับยังแค่100แต่คือขึ้น200เฉยๆถ้าแบบเราติดลบก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าติดลบก็คือไม่ค่อยเจอหน้าหรอกฮะ งั้นบวก200มาก็ไม่ต่างจาก100เท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวหาดูลูกสาวลูกชายบ้านนี้มีใครน่าสนใจบ้างมีโฉมงามฟ้าประทานนะครับน่าจะให้ลูกได้เยอะสายอักษรนะ มีคนนี้ก็น่าสนใจฮะโชคดีมีชัยได้โชคลาภมาเยอะถามว่ามีผลอะไรถ้าส่งไปให้ฮ่องเต้น่าจะดีกว่านะครับมีโอกาสที่จะได้คัดเลือกขึ้นไป ส่วนหนุ่มๆที่น่าสนใจก็จะมีคนนี้ครับได้วาจาคล่องไพเราะกับงามโดยกำเนิดนะฮะหลังๆผมเน้นเสน่ห์อย่างเดียวแล้วจะปั๊มลูก <laughs> ไอ้พวกบัณฑิตนักปราชญ์อะไรอย่างงี้มันก็เพิ่มขึ้นมาเองได้ฮะส่วนสายยุทธเนี่ยมันไม่มีกบฏแล้วคุณ รออาจจะต้องรออัปเดตเห็นว่ามีวอกันระหว่างประเทศก็ไม่รู้อีกนานเลยเอามาปั๊มลูกก่อนแล้วกันฮะมีสาว3คนอ่ะที่รอแต่งงานยังไม่ได้แต่ง ไปที่เคอฮาวาก่อนแล้วกันฮะ19 ขวบแล้วฮะเดี๋ยวจะขึ้นเลข2แล้วอ่ะเดี๋ยวให้ของสะสมไปสักอันนึงก็ได้ค่าสินสอดเงินทองเยอะแยะไม่รู้ใช้ทำอะไร <laughs> อ่ะเอาไป เรียบร้อย บ้านนี้เล็งๆไว้หลายคนอยู่นะครับเดี๋ยวมีอีกเอาลูกบ้านเนี้ยเยอะๆเลย มาครับมาที่สาวสวยโฉมงามฟ้าประทานฮะอายุ21นะครับก็ผู้ชายบ้านเรา19น้อยกว่าหน่อยนึงแต่คนที่สวยน่าจะไม่ค่อยมีผลอะไรกับอายุเท่าไหร่นะครับเสน่ห์ตั้ง91อ่ะส่งหนุ่มหล่อไปฮะ50นะคนนี้เสน่ห์อันนั้น91โอ้โหโคตรสวยอ่ะเรียบร้อย มีอีกบ้านนี้โหเยอะแยะนะฮะ คนนี้อุบายเฉียบคมนะครับเอามาเก็บไว้ฮะมีเอาไว้แฉ <laughs> แม้ว่าจะไม่มีสงครามแล้วก็เอาไว้แฉคู่กับจงไป โอเคเรียบร้อยครับมีอีกผมแบบกวาดบ้านนี้หมดอะ <laughs> คนนี้โชคดีมีชัยฮะว่าจะเอาไปให้ฮ่องเต้นะครับก็เดี๋ยวฝากไว้ให้กับหนุ่มๆสักคนหนึ่งฮะเผื่อว่าฮ่องเต้ไม่เอา <laughs> ฮ่องเต้ไม่เอาก็รับผิดชอบกันเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวแปะของสินสอดให้หน่อยละลายของของมันเยอะของมันล้นมาก อ่ะเรียบร้อยดีครับติดลบ ได้มาปุ๊บก็ลองไปถวายให้กับหยวนหลินฮะฮ่องเต้ของเราผู้มีรักร่วมเพศชายหาผู้หญิงดีๆมาให้เนี่ยช่วยรับไว้ทีวันนี้โชคดีมีชัยต้องได้ละ ไม่ได้ เอ้ยให้อีกทีให้อีกทีให้อีกทีไปพิจารณาดูอีกที ไม่ได้หาดีๆมาให้ไม่ได้ไอคนส่งไปขำๆนี่ได้มา2คนนะ <laughs> เอาอีกทีนึง ไม่ได้นะครับยังไงก็ไม่ได้โอ้เสน่ห์มันน้อยไปหรือยังไงส่วนคนที่รับไปก่อนหน้านี้ก็เป็นสนมทั้งนั้นนะครับยังไม่ได้มีเป็นแบบภรรยาหลักสักคนกับมีลูกสาวมา1คนฮะสืบทอดไม่ได้อีกเดี๋ยวยึดตำแหน่งเดี๋ยวน่าจะได้ยึดเองนะฮะ ลูกสาวของเรายังแต่งไม่ครบนะเดี๋ยวไปลองดูตระกูลอื่นกันบ้างนะครับก็จะมีอีเวนต์ของตระกูลปีตระกูลจือเมื่อกี้เคลียร์ไปละตระกูลปีตรงนี้มีคนป่วยปะ ไหนครับใครป่วยครับมีหนุ่มๆหล่อๆป่วยบ้างไหมครับคนป่วยเหมือนผมจะติดลบมั้งหาไม่เจอเหมือนกันฮะไม่เจอเลยในบ้านก็เดี๋ยวมาดูลูกชายบ้านนี้ดีกว่ามีปีจือตี้คนนี้เชี่ยวชาญยุทธแล้วก็ได้หน้าตาดีฮะงามโดยกำเนิดโอเคคนนี้แหละมี2คนนะครับยังไม่ได้แต่งฟานผงกับหลิงหนิงไปกันที่หลิงหนิงก่อนแล้วกันนะครับอ่ะให้ของเล็กๆน้อยๆแล้วก็เรียบร้อยครับได้แต่ง หลังๆก็ชื่อเสียงเยอะฮะกดไปไม่ให้ของก็ได้แต่งอยู่แล้วนะ โอเคครับมีเด็กเกิดมาใหม่ฮะลูกของทรงหาวแล้วก็มีคนท้องเรื่อยๆฮะจังหวะนี้ก็ปล่อยยาวไปผมแบบไม่ค่อยทำอะไรแล้วนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรทำแล้ว อย่างดีสุดก็เนี่ยไปหาคอนเทนต์นะฮะไปเรื่อยเปื่อยไปติดลบไป <laughs> อ่ะมาดูครับหนุ่มๆสาวๆตระกูลนี้มีใครน่าสนใจบ้างเอ่ยแล้วมีใครทุจริตไหมครับมองหาไม่เจอฮะจะมาจับได้ผู้ชายกลับบ้านซะอย่างนั้นอ่ะรับเข้าตระกูลมาครับเหลือแค่คนสุดท้ายฮะที่ยังไม่แต่งนอกนั้นแต่งหมดแล้ว โอเคครับที่เหลือก็ใช้ชีวิตฮะเลื่อยเปื่อยปั้นลูกปั้นหลานออกมาเลื่อยเปื่อยกบฏไม่มีเลย ตอนนี้ผมเป็นเจ้าเมืองเมืองนี้อยู่อ่ะเดี๋ยวลองนี่หน่อยระบบจับกลุ่มนะครับทลายบ่อนฮะโทษจำคุก4 ปีเงิน 20,000 ครับอันนี้เข้าไปในคลังของเมืองเลยครับ ไม่แย่นะฮะแต่มันน่าจะได้เยอะกว่านี้หรือเปล่า <laughs> ได้ 20,000 เองเข้าคลังจังหวัดเนี่ย คลังของเมืองนี้แหละ มีอีกจับอีกจับอีกไม่ส่งไม่เสี่ยงนั่นแหละจับอย่างเดียว4 ปี 30,000 เหมือนจะสุ่มนะครับเมื่อกี้ 20,000 นี้ได้ 30,000 โอเคประมาณนี้นี่ฮะระบบจับกลุ่มบ่อนทลายบ่อนอยากกดมาตั้งนานคือไม่ได้เป็นเจ้าเมืองไง แล้วก็กำลังจะหมดไปอีก1ปีฮะเข้าสู่ปีที่46ครับไม่ได้ทำอะไรแล้วบอกตามตรงผมขี้เกียจกด <laughs> อ่ะส่วนอู่เรียบร้อยฮะคนในตระกูลเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับก็ไปกดกันที่ศาลบรรพชนได้ฮะก็ใช้ 25,000 เนี่ยจัดทำป้ายวิญญาณ ส่วนคนอื่นๆครับมีประดุจเทียนลมอีก1คนฮะก็คือแฟนของโซนูครับกำลังจะตามไปเหมือนกันฮะประดุจเทียนลมแล้วเหมือนกันย้ายไปอยู่เส้นหลังสุดนี่เลยนะครับเพราะว่าตัวหลักเสียชีวิตไปละเปลี่ยนที่อยู่ซึ่งเธอเนี่ยก็อายุ52ปีนะจริงๆก็แบบน่าจะยังไม่ถึงอายุไขอะแต่เหมือนจะไปแล้วอารมณ์ก็ยังร้อยอยู่ฮะจะตามแฟนเข้าไปแล้วส่วนป้าบิงนะครับใกล้คืนสู่ผืนดินแล้วฮะก็สักปี2ปีคงจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ส่วนป้ายวิญญาณครับมาลองเพิ่มกันหน่อยไม่เคยเลยเหมือนกันฮะก็คนแรกเลยครับประเดิมไปอ๋อใส่เข้าไปก็คือได้ชื่อเสียงนะครับอ่ะ quest เพิ่งจะผ่านเนี่ยคนแรกเลยนะครับส่วนอู ส่วนตัวหลักเราครับอายุยืนหมื่นปีฮะอันนี้ไม่ได้กินยานะแต่คือแบบไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มาจากไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ก็65แล้วแหละยังไม่มีวี่แววนะครับเฟิงเย่ก็ยังอีกนานฮะท่านอัครเสนาบดีหลวนเอ๋อก็อีกนานฮะ60ปีไม่ต่างกัน ว่างแบบว่างจริงอะเล่นคูณ10แล้วปล่อยอีเวนต์แล้ว <laughs> ผมไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรแล้วฮะทั้งแจ้งทั้งจับทั้งเพิ่มค่าความสัมพันธ์มันแบบไม่มีเป้าหมายแล้วกบฏก็หมดก็นั่งรอลูกๆหลานๆโตก็เลยกันฮะ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอ่ะตรงนี้ได้แต่งตั้งฮะคนของเราอ่ะนี่ไงขึ้นเป็นขั้น3นะครับหลิงหนิงและได้สอบโอเคไป พวกนี้สายอักษรฮะก็ผ่านหมดนะครับไม่ติดปัญหาอะไรฮะ เหมือนว่าจะมีคนหายไปนะครับนี่ไงเสนาบดีกรมพิธีก็คือเอาไว้เปลี่ยนนี่ไงสอบเป็นสอบเปลี่ยนผลสอบ มีกวางหลีครับเอาออกได้ฮะเลื่อนขั้นเปลี่ยนผลกันหน่อยนะครับอ่ะไปตำแหน่งที่สำคัญสำคัญดีกว่า แล้วก็รอสอบครับมาพอดีฮะอ่ะ ไปอันนี้ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับพวกนี้อักษร100หมดละผ่านหมดแหละ นี่ได้เป็นขุนนางกันหมดครับแต่คนละขั้นเลยครับเกียรติยศคนละขั้นกันหมดเลยขึ้นอยู่กับเหมือนกับอันดับการสอบอ่ะอ๋อแล้วแบบนี้ก็จะได้แต่งงานใหม่1คนใช่ไหม ส่วนเปลี่ยนผลสอบเปลี่ยนไม่ได้นะไม่มีใครตกนะครับ โอเคฮะได้แต่งงานใหม่นะครับแต่สแตทก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อายุก็เยอะแล้วด้วยอายุ26นะครับผมเรา22เองน่าจะไม่คุ้มอะฮะไม่แต่งใหม่เลยกันไปอย่างนี้แหละ ว่างครับไม่รู้ทำอะไรหาเรื่องดีกว่าเห็นว่าถ้าเราทำให้ประชาชนไม่พอใจมันจะเกิดกบฏขึ้นมาใช่ไหมซึ่งความไม่พอใจมันเกิดขึ้นได้โดยการเกณฑ์ทหารนะครับก็เกณฑ์ทหารเล่นกันให้มันไม่พอใจกบฏจะได้เกิดมาใหม่ได้ตีกันหน่อยมันเบื่อเบื่อ <laughs> ไม่รู้ทำอะไรจริงๆตอนนี้คือนั่งว่างมากเลยอะผมปล่อยเวลาทิ้งเลยอะไม่รู้จะสร้างความสัมพันธ์ไปทำไมไม่รู้จะแฉไปทำไมกบฏก็ไม่มีให้ตีหาเรื่องเดียวให้คนไม่พอใจเล่นๆนะตอนนี้65เปอร์แล้วเหมือนจะได้สูงสุดแค่นี้ครับ98นะครับเพราะว่าเกณฑ์แบบใส่เต็มอ่ะมันก็ได้ออกมาแค่แบบหลักร้อยคนนะฮะมันก็ไม่99มันก็ไม่ร้อยสักทีอ่ะลองดูนะครับปล่อยทิ้งไปยาวๆฮะคูณ10ดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม จัดสรรครับอ่ะไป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 หลิงดิงเป็นนี่ฮะการคลังเรียบร้อยเลยครับอันนี้ผู้ดูแลเสียชีวิตนะครับ อันนี้บรรลุนิติภาวะหาแฟนให้ใหม่แล้วก็ลูกๆหลานๆโตขึ้นมาโอ้โหนี่คือได้คนการค้า100ไปเลยสุดยอดนะครับอันนี้เมืองฉู่นะครับให้เก็บกำหนดภาษีนะโอเคจัดสรรไปก็คือเจ้าเมืองฉู่ฮะสามารถจัดสรรภาษีให้กับเมืองเล็กๆต่างๆรอบๆนอกอะฮะถ้าแบบเราไม่ได้สนใจอะไรก็ไปเลยนะครับเขาออโต้ไว้ให้แล้ว เด้งมารัวๆ อ่ะโอเคเก็บภาษีฮะเมืองชูเก็บไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าประชาชนไม่พอใจมากๆเลยผมต้องการกบฏให้มันเกิดขึ้นมาแต่เมืองอื่นเนี่ยได้นะครับถ้าไม่ได้ไปเปิดออโต้มันก็จะเด้งยับยับอย่างเงี้ย <laughs> เด้งทุกอย่างโอเคอันนี้อะไรแต่งตั้งขุนนางนะครับมณฑลซานซวนไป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 ใครยังไม่ขั้น5ขึ้นไปขั้น5ได้ค่าความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยขึ้นปีใหม่แล้วนะราชการกลับบ้านหมดแล้วนะครับก็เช็คสุขภาพกันนิดนึงดูเหมือนจะไม่มีใครเป็นอะไรนะครับแต่ป้าหมิงไปแล้วนะฮะไปตั้งแต่ปีที่แล้วผมเร่งคูณ10ไปลืมอัดยาว กับตอนนี้เนี่ยอี้เฟิงก็จะไปแล้วเหมือนกันนะฮะเทียนลมเริ่มมาแล้วแต่ยังไม่ไปสู่ผืนดินนะครับและชื่อซินก็จะไปแล้วเหมือนกันฮะอันนี้ก็เทียนลมมาแล้วครับบอกล่วงหน้าเลยครับประมาณ5ปีก็จะตามไปเหมือนกันนะครับ ขันทีรู้ดีตอนนี้เรามีเด็กที่แบบนี่ไงยังไม่ได้หาคู่ครองนะครับ ไปนี่คือสายยุทธนะครับอีกคนหนึ่งไม่มีพรสวรรค์เจียวซินนี่คือเล่นมาสินนะครับให้อาจารย์สายศิลป์ไปรวมทั้งมีกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆฮะลองส่งไปดูซิว่าผ่านไม่ผ่านถ้าเจียวซินน่าจะผ่านฮะซูเฟยไม่น่าจะผ่านนะสายยุทธ เอาผ่านเฉย2คนเลยนี่ซูเฟยผ่านได้ไงครับเนี่ยหน้าตาดีเหรอเจียวซินนี่คือโอเคเรารู้ว่าผ่านอยู่แล้วครับเพราะปั้นมาทางศิลป์แล้วก็มีกลยุทธ์มีเสน่ห์พอสมควรนะเพิ่งจะโตนี่ก็เจิ้นจงครับเด็กๆโตขึ้นมาผ่านไป1ปีอย่างรวดเร็วอ่ะผมแบบไป10อย่างเดียวเลยไม่เล่นอะไรแล้ว <laughs> มันไม่เหลือคอนเทนต์อะไรให้เล่นแล้วอ่ะพยายามหาอะไรให้ดูมันก็มีอะไรดูอ่ะมันหมดแล้วเคยทำไปหมดแล้วครับแล้วก็แฟนของซูดูไปแล้วเหมือนกันนะครับ กบฏมันเกิดขึ้นฮะแต่มันก็ไม่ได้เป็นให้เราตีฮะเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมเข้าไปตีอะไรได้ก็เหมือนกับว่าให้ทหารเข้าไปปราบปรามอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ส่งไปนะครับมันก็ขึ้นเป็นไฟอยู่งั้นนะจนผมรู้สึกว่าผมทิ้งดีกว่าและก่อนจะออกมาเดี๋ยวขโมยตังก่อน <laughs> ให้คนที่มาอยู่ต่อไปเนี่ยไม่สามารถหยุดกบฏได้นะครับนี่คือผ่านมา1ปีกบฏมันก็ไม่เกิดขึ้นมาสักทีอ่ะผมทิ้งตำแหน่งเดียวเอาเงินออกมาให้ได้มากที่สุดถ้าใส่ไปเยอะมันก็ออกมาแบบไม่ได้หมดนะ โอเคพอละเหลือไว้500,000กว่าเดี๋ยวทิ้งตำแหน่งนะครับก็ขั้น3มันว่างอยู่พอดีครับจับขึ้นไปเลยฮะจากขั้น4เมืองชูเมื่อกี้นี้เอาขึ้น3กูหนีละ แล้วใครจะมาทำอะไรผมได้ อำนาจมันอยู่ในตระกูลเราหมดเลยนะ ลองดูว่ากบฏจะเกิดขึ้นไหมคือแบบอยากลองไงว่ากบฏมันเกิดขึ้นมาบ้างหรือเปล่า มาหยวนหลินครับขอคุยด้วยหน่อยเมื่อกี้สองสาวที่ส่งไปเนี่ยแฟนใครวะ ก็มาดูกันที่ถวายคำยุยงนะฮะเราจะเห็นคนในราชวงศ์ทั้งหมดอ่ะอยู่ข้างล่างนี่เลยนะครับเหมือนจะอยู่ล่างสุด2คนนี้เลยก็เป็นภรรยาของอิงเฉาไม่รู้จักนะครับคนนี้ไม่ค่อยได้มาคุยอะไรเท่าไหร่ส่วนอีกคนนึงฮะ ชื่อมันคุ้นจังเลย จื่อเกานี่มันหนุบ คุ้นๆจังเลยฮะเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะไอ้นี่มันนี่ไง 3 คนแล้วเราอะจากตระกูลของเรานะครับลิงเอ๋อก็เอาไปชิงเอ๋อก็เอาไปนี่คนใหม่เด็กใหม่ๆสู้เฟยก็เอาไปนะฮะแต่เราอะอายุ53แล้วนะควรจะเพาๆหน่อย53ครับยังต้องการสนมเพิ่มอีก <laughs> เขาแบบไม่ลดละเลิกสักทีวะ มันไม่ได้วะอย่างนี้มันไม่ได้วะผมมองว่าถ้ากบฏไม่เกิดผมจะขึ้นมาเป็นราชวงศ์ไม่ได้นะครับเพราะปกติเวลาสืบทอดอำนาจเนี่ยก็จะได้แค่คนในตระกูลของเขาอะฮะเราจะเข้าไปแหย่มอะไรไม่ได้เลยต้องใช้อำนาจจากการทหารครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอำนาจการทหารแล้วมันไม่มีกบฏมันไม่สามารถไต่ยศขึ้นมาได้ในภายหลังนะครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันฮะว่ากบฏจะมาไหมอันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไม้ฮะให้คนอื่นเนี่ยขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองแทนถ้ามันไม่มีกบฏจริงๆผมไต่ยศไม่ได้มันก็จะต้องจบที่หยวนหลินต้องลงนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถเป็นราชวงศ์ได้เลยเพราะว่ากบฏหมดแล้วและถ้าทหารที่เราคุมไว้เนี่ยอายุไขหมดก็ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับมันมีแค่โอกาสตรงนี้อย่างเดียว ไปครับเร่งเวลารอดูว่ากบฏจะมาไหมผมเพิ่งแต่งตั้งไปนะครับให้ตระกูลอื่นเนี่ยขึ้นเป็นเจ้าเมืองนะครับแต่ความไม่พอใจก็100อะฮะมันก็เยอะอยู่อะแต่มันก็ไม่ได้มีกบฏเกิดขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้แต่งตั้งใครเลยนะครับมันก็ไม่มีกบฏอะไรขึ้นมาเลย เวลาผ่านไปสักพักเนี่ยฮะประมาณเดือนกว่าๆผมก็มาลองเช็คดูนะครับเกิดกบฏขึ้นมาแต่ก็แค่ไฟไหม้ขึ้นมานะครับไม่ได้แบบมีทหารอะมันไม่ได้มีการยึดอำนาจอะไรยึดเมืองอะไรเท่าไหร่เลยนี่ปล่อยยาวไปเลยดูซิว่าเมืองจะเต็มไปด้วยกบฏอีกครั้งหนึ่งไหมไม่งั้นก็ไม่มีอะไรทำอะฮะอ่ะไปยาวไปรออัปเดตอย่างเดียวครับส่วนหยวนหลินมาเข้าไปคุยกันหน่อยคือก่อนหน้านี้ผมถวายสตรีนะครับก็จะมีคนที่เราเคยส่งไปแล้วน้องรู้สึกว่าอยู่ๆก็รับให้ก็คือคนที่โชคดีมีชัยครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็คือหยวนหลินตอนนี้มีสนม3คนฮะจากปกติ2ตอนนี้มี3ฮะแล้วก็อยู่ๆมาลูกเพิ่มมาอีก1คนเป็นลูกชายเอ้าเป็นจือเจิ้นเสวียนนะครับคนที่เราเคยส่งไปตอนแรกจำได้ปะที่มีโชคดีมีชัยแล้วผมหามาให้ฮ่องเต้อะฮะคนนี้ครับแต่ส่งไปส่งมาอยู่ๆน้องก็รับไว้ฮะแล้วก็ได้ลูกชายมาตอนไหนก็ไม่รู้ผมเร่งเวลาไง3ขวบแล้ว ได้ลูกชายมาด้วยครับพรสวรรค์ไม่มีโครงกระดูกพิสดารก็คือชีวิตเรียบง่ายเลยครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายได้เห็นหน้าเหลน2คนฮะแต่จะเอามาอยู่ในตระกูลเรายังไงคือตอนนี้กำลังจะวางแผนยึดอำนาจจากหยวนหลินแล้วนะฮะหยวนหลินเอามาเท่าไหร่เอามาตระกูลเราก็คือให้มาสมรสกับใครก็ได้สักคนหนึ่งเหลนเนี่ยเลยมันไม่มีนะครับไม่มีให้รับเลี้ยงเลย ผ่านไปอีก1ปีครับเร่งเวลายาวไปไม่มีกบฏเกิดขึ้นมาเลยนะ ทำอะไรไม่ได้จริงๆเพราะงั้นถ้าแบบอยากจะเป็นราชวงศ์ฮะก็ต้องยึดอำนาจตอนนี้เลยครับไม่งั้นทหารที่เราปั้นไว้นี่หมดอายุไขซะก่อนแล้วเราจะเป็นราชวงศ์ไม่ได้เลยครับเพราะว่าไม่มีทหารที่คอยมานั่งคุมตำแหน่งให้ครบ7ท่านนะครับอ่ะสอบเด็กเราเปลี่ยนผลสอบได้ครับผมลองแล้วเปลี่ยนผลสอบได้1คนแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้แค่เกียรติยศนะครับไม่ได้เป็นขุนนางก็เลยไม่ส่งดีกว่าเล่นธรรมดาดีกว่าน้องจิตตกเปล่าๆนะครับมันจะมีสถานะที่เมื่อสอบตกจิตจะตกไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะ เมืองชูครับเงียบสงบความไม่พอใจ99สรุปว่ากบฏก็ไม่โผล่ขึ้นมานะฮะทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยึดอำนาจนะเอาให้คนของเราเนี่ยเป็นราชวงศ์ก่อนให้เราเนี่ยเป็นตระกูลราชวงศ์ หมดเวลาแล้วหยวนหลินมันไม่มีกบฏให้ตีตาก็ไม่รู้จะเอาทหารขึ้นมายังไง <laughs> ตาคอนะมาก่อนตายเถิงยางฉินของเราเป็นฮ่องเต้สักทีนี่ถ้าไม่เป็นตอนนี้มันจะไม่มีโอกาสได้เป็นแล้วนะครับแล้วเราจะเล่นเนื้อหาใหม่ที่เป็น quest ของตระกูลราชวงศ์ไม่ได้ซึ่งตอนนี้เห็นว่ายังไม่ได้อัพมานะเป็นไปก็เท่านั้นแต่ผมขอเป็นไปก่อนแล้วกันรอ patch นะครับอ่ะสนับสนุน42เปอร์นะครับแล้วก็คัดค้านพอสมควรเลยนะเนี่ย แต่ไม่เพียงพอก็เรียบร้อยนะครับได้เป็นฮ่องเต้สมใจไอ้นี่ประหารทิ้งฮะ แค้นส่วนตัวนี้บอกตามตรงเอาสาวตระกูลเราไป3คนอะเทพสงครามครับกลับมาฮะเดี๋ยวมาคู่กับจงผงแล้วกันจงผงเนี่ยเป็นลูกของกวางหลี่นะครับและก็คือจะยังอยู่ในณที่แห่งนี้ฮะเมืองหลวงว่าเส้นของเถิงยังฉินก็มีกวางหลี่มีจงผงนะครับทั้งเส้นนี้ก็คือจะอยู่ในเมืองหลวงหมดเลยเราก็ให้หลานๆของเรา2คนเนี่ยเข้ามาอยู่นะครับส่วนเหลนๆนะฮะไม่สามารถรับเข้ามาได้ครับ น่าเสียดายฮะอยากจะได้รับเข้ามาจริงๆนะครับทำได้แค่เนรเทศปล่อยไปฮะกับประหารทิ้งซึ่งมันไม่ดีเลยอ่ะส่งสนมกลับบ้านครับรวมทั้งเดี๋ยวจะมีลูกๆของเราด้วยไปให้หมดนะครับกลับบ้านเดิมไป เหลือแต่ไอ้พวกหนุ่มๆกับลูกๆหลานๆได้ไว้ <laughs> ไปไปไหนก็ไปไป โอเคครับและนี่ก็คือราชวงศ์ปัจจุบันนะครับผมทำไว้ก่อนรอขึ้นแพทใหม่หยวนหลินก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้เพียงแต่ว่าลูกกับเมียอาจจะแบบแยกย้ายไปหน่อยก็ทั้งเส้นของเถิงยังฉินนะครับอยู่ในเมืองหลวงนี้หมดเลยนะครับมีแต่พวกของเราทั้งนั้นเลยอ่ะเรียบร้อยครับขึ้นเป็นขุนนางราชวงศ์นะครับ ไว้รอเล่นในแพทต่อๆไปทำไว้ก่อนที่จะไม่ได้ขึ้นเป็นราชวงศ์ฮะเดี๋ยวพวกทหารของเราจะหมดอายุไขซะก่อน <laughs> แล้วมันต้องการทั้ง7คนนะฮะกับตอนนี้กบฏไม่มีทำให้ขึ้นขั้นของฝั่งทหารไม่ได้เลยนะครับอ่ะแต่งตั้งใครอยากเป็นขั้น2ผมเอาหยวนเกอขึ้นมาดีกว่าอายุยังไม่มากยังอยู่กับเราอีกนานฮะ45 ปีเองส่วนกรมอาญาก็คือฮาวาฮะขึ้นมาเป็นขั้น3นะครับอำนาจหลักๆอยู่ที่เราหมดแล้วนะครับส่วนที่เหลือด้านล่างเนี่ยช่างมันเนี่ยโอเคประมาณนี้นะครับที่เหลือก็รอแผ่นใหม่ตอนนี้ไม่รู้ทำอะไรนั่งว่างๆเปิดคูณ10ทิ้งไว้อย่างเดียว <laughs> คือมันไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วนะครับรอ patch ใหม่อย่างเดียวฮะ patch ที่เกี่ยวกับ quest ของราชวงศ์นะครับถึงจะได้คอนเทนต์อะไรขึ้นมาอีกนิดนึงคอนเทนต์ end game เหงาๆหน่อยไม่รู้ทำอะไรเลยฮะถ้ามันมีกบฏเกิดขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆมันก็ยังพอมีอะไรให้เล่นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ว่างเลยว่างจัดเลย <laughs> อ่ะนานๆได้แต่งตั้งขึ้นมาเองครับแม้ว่าจะไม่ได้มีการลบนะก็ได้แต่งตั้งเป็นทหารอารักขาขั้น7ส่วนนี้คนสนิทหามาได้ทุกเดือนก็ไม่มี stat อะไรดีๆเท่าไหร่ผมจบไว้เท่านี้ดีกว่านะครับไว้เดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจอัปเดตน่าสนใจแบบใหม่ๆค่อยมาทำคลิปกันต่อนะครับก็ save ยังอยู่ save ไม่ได้ไปไหนเอาไว้เดี๋ยวอัปเดตก็มาเล่นกันต่อนะครับอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเจอกันครับสวัสดีครับ